สวัสดีครับ ผมไปสไนเปอร์นะครับ ที่ผมบอกความลับและปริศนาธรรม ในไลฟ์สด Facebook ไปเนี่ย เพื่อนๆหลายคนบอกว่ามันสะดุดนะครับ ผมเลยต้องมาบอกอีกรอบใน YouTube นะครับ ท่านใดอยากรู้ตามมาใน YouTube นะครับ ปริศนาธรรมที่หนึ่ง พระพุทธรูปในสมเด็จวัดระฆัง คนแกะพิมพ์เนี่ยตั้งใจแกะให้เหมือนพระพุทธจารย์โต ในท่านั่งขัดสมาธินะครับ คือเท้าขวาท่านจะขึ้นมาเกยบนหัวเข่าซ้ายนะครับฮะนี่นะครับ เห็นไหมฮะ เท้าขวาท่านเนี่ย จะขึ้นมาเกยนะฮะ หัวเข่าซ้ายนะครับ เห็นไหมครับ เพราะอะไรครับนะทำให้หัวเข่าซ้ายสูงกว่าหัวเข่าขวา เพื่ออะไร เพื่อให้ลูกหลานเนี่ยชนรุ่นหลังอ่ะรู้ว่าพระองค์นี้อ่ะเป็นพระของสมเด็จพระพุทธจารย์โต ท่านเป็นคนสร้างนะครับ ดูได้จากอะไรครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ รูปที่เราเห็นนะฮะ เห็นไหมฮะ เท้าซ้ายนะครับ เอ้ย ขอโทษครับ เท้าขวาของท่านนะฮะ ขึ้นมาเกยบนหัว หัวเข่าซ้ายนะครับ เห็นไหมครับ ดังรูปนะครับ เพื่ออะไร เพื่อให้ลูกหลานชนรุ่นหลังเนี่ยรู้ว่าพระองค์นี้เป็นพระของสมเด็จพระพุทธจารย์โตท่านเป็นคนสร้าง และสร้างไว้ที่ไหนครับ สร้างไว้ที่วัดระฆังครับ แล้วเรารู้ได้ยังไง รู้ได้จากซุ้มครับ ทั้งทั้งเซียน คนเฒ่าคนแก่ และหลายคนเรียกซุ้มนี้ว่าฮะ เรียกซุ้มนี้ว่าอะไรครับ เรียกซุ้มนี้ว่าซุ้มแก้ว บางคนก็เรียกซุ้มหวาย แต่แท้ที่จริงแล้ว คือซุ้มระฆังครับ ผมส่องพระของผมองค์เนี้ยในเวลากลางคืนผมเห็นหูระฆังครับ แล้วก็ลายกนก ที่ขอบซุ้มครับ ก็เลยสงสัยว่าเขาแกะทำไมครับ นะฮะ คำเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าคำว่าซุ้มแก้วซุ้มหวาย มันไม่มีความหมายครับ แต่ถ้าบอกว่าซุ้มระฆังเนี่ยมันมีความความหมายครับมันเกิดความสัมพันธ์ มีความหมายว่า พระสมเด็จองค์นี้เป็นสมเด็จพระพุทธจารย์โต แห่งวัดระฆัง นะครับเพราะสมัยก่อนไม่มีการบอกการเขียนครับ ว่าวัดไหน ท่านไหนสร้าง นะฮะ สมเด็จ พระสมเด็จองค์นี้ท่านเป็นคนสร้างไว้ นะครับผมเอาสั้นๆนะฮะ ให้เข้าใจตามนี้ก่อน นะครับ และผมเจอความลับอีกมากมายท่านใดสนใจเนี่ยติดตามได้จากช่อง Pice Chanel ใน YouTube นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ